สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะ เราจะสอนทำผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอลายนี้นะคะ จะเรียกว่า Broken Rib ค่ะ ปกตินะคะ ถ้าเป็นเห็นแพทเทิร์นแบบนี้ที่อื่นนะคะ อาจจะเป็น knit หนึ่ง purl หนึ่งหรือว่าสลับกันอย่างละหนึ่งหรืออย่างละสองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะสลับเป็น knit สอง purl สองนะคะหนึ่งแถวแล้วอีกหนึ่งแถวเนี่ยจะเป็น knit อย่างเดียว แบบนี้ด้านหลังจะเป็นลายแบบนี้นะคะ วิธีขึ้นห่วงก่อนนะคะ การนับลายขึ้นห่วงนะคะหนึ่งช่วงลายจะมีสี่ห่วงนะคะหนึ่ง หนึ่งช่วงลายตรงนี้ อันนี้จะเรียกว่าหนึ่งช่วงลายนะคะ จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ห่วงแบบนี้นะคะ อยากได้ผ้าพันคอกว้างแค่ไหนนะคะ หารสี่ให้ลงตัว นะคะ เช่นผืนนี้นะคะ ขึ้นไปสิบห่วงค่ะ ก็คือจะเป็นสี่ สี่และบวกสองนะคะ ให้คำนวณตัวเลขที่หารสี่ลงตัวแล้วบวกอีกสองห่วง นะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ แถวที่หนึ่ง จะถักนิดอย่างเดียว นิดอย่างเดียวนะคะ ก็คือจิ้มลง พันไม้นะคะ รัดขึ้นแล้วก็ปลดออก ทำแบบนี้ตลอดแถวเลยค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าลายนิดนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้เรียกว่าจิ้มลงก็ได้ แบบนี้นะคะ แถวที่หนึ่งถักนิดอย่างเดียว แล้วก็พลิกกลับมา แถวที่สองนะคะ ถักนิดสอง เพอสอง เริ่มด้วยนิดนะคะ ก็คือจิ้มลง ครั้งที่หนึ่ง จิ้มลง ครั้งที่สอง เนี่ย เสร็จแล้วสลับนะคะ ยกไหมขึ้น จับไว้ก่อนนะคะ ยกไหมขึ้นแล้วจิ้มขึ้นค่ะ จิ้มขึ้น พันไหม กดลงนะคะ แล้วปลดออก ตรงนี้จะเรียกว่าเพอนะคะ หรือจิ้มขึ้นค่ะ ทำลายละสองค่ะ จิ้มลงสอง จิ้มขึ้นสอง อ่า พอจิ้มขึ้นสองครั้งเสร็จแล้ว เราเอาไหมลง แล้วจิ้มลงสองครั้ง พอจิ้มลงสองครั้งเสร็จแล้วเอาไหมขึ้น แล้วจิ้มขึ้นสองครั้งค่ะ ค่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ต่อไปเอาไหมลงค่ะ สองห่วงสุดท้ายจิ้มลงค่ะ ก็จะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ พอพลิกกลับมา ไปทำซ้ำตามแถวที่หนึ่งค่ะ ก็คือถัก knit อย่างเดียว ทีนี้ถ้าถักไปยาวๆนะคะ เราจะจำไม่ได้แล้วค่ะว่าเราทำแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองอยู่ ให้ดูที่ลายนะคะ ถ้าลายเป็นแบบนี้ ถ้าลายเป็นร่องแบบนี้นะคะ เห็นลาย knit กับลาย purl ชัดเจนแบบนี้นะคะ ให้ถัก knit อย่างเดียวค่ะ พลิกมาด้านนี้นะคะ ถัก knit อย่างเดียวพลิกกลับมา เห็นเป็นลายคลื่นๆแบบนี้นะคะ ลายจะไม่ชัดเท่าอีกด้านหนึ่ง เห็นเป็นลายคลื่นๆแบบนี้ ให้ถัก knit สอง purl สองค่ะ เริ่มด้วย knit นะคะ knit สอง ก็คือจิ้มลงสองนะคะ แล้วก็เอาไหมขึ้น อย่าลืมว่าเอาไหมขึ้นจิ้มขึ้น เอาไหมลงจิ้มลงนะคะก็จะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ แถวหนึ่งกับแถวสองนะคะ ทวนอีกทีนะคะ แถวที่หนึ่งถัก knit อย่างเดียว แถวที่สองถัก knit สองครั้ง purl สองครั้งค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่ต้องการเลยค่ะแบบนี้นะคะ ถักสลับกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมาเจอกันคลิปถัดไปนะคะ